ชื่อของเธอฉันไม่รู้จัก ครูถามทักนักเรียนเข้าใหม่ ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ ชื่ออะไรขอให้บอกมา ชื่อของเธอฉันไม่รู้จัก ครูถามทักนักเรียนเข้าใหม่ ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ ชื่ออะไรขอให้บอกมา ชื่อของเธอฉันไม่รู้จัก ครูถามทักนักเรียนเข้าใหม่ ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ ชื่ออะไรขอให้บอกมา ชื่อของเธอฉันไม่รู้จัก ครูถามทักนักเรียนเข้าใหม่ ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ ชื่ออะไรขอให้บอกมา
เดี๋ยวเด็กๆมาดูท่าทางที่คุณครูจะบอกก่อนนะคะ ประโยคที่หนึ่ง ชื่อของเธอฉันไม่รู้จัก ครูถามทักนักเรียนเข้าใหม่ ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ ชื่ออะไรขอให้บอกมา นี้นะคะก็จะเป็นท่าทางประกอบเพลงนะคะ เดี๋ยว พร้อมแล้วเรามาทำท่าทางประกอบเพลง พร้อมๆกับครูโบได้เลยค่ะ
ชื่อของเธอฉันไม่รู้จัก ครูถามทักนักเรียนเข้าใหม่ ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ ชื่ออะไรขอให้บอกมา ชื่อของเธอฉันไม่รู้จัก ครูถามทักนักเรียนเข้าใหม่ ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ ชื่ออะไรขอให้บอกมา ชื่อของเธอฉันไม่รู้จัก ครูถามทักนักเรียนเข้าใหม่ ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ ชื่ออะไรขอให้บอกมา ชื่อของเธอฉันไม่รู้จัก ครูถามทักนักเรียนเข้าใหม่ ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ ชื่ ชื่ออะไรขอให้บอกมา
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ได้ร้องและทำท่าทางประกอบเพลงชื่อของเธอกันไปแล้วนะคะ และอย่าลืมเมื่อจบเพลงเด็กๆ จะต้องบอกชื่อตัวเองให้กับคนรอบๆ ฟังนะคะ สำหรับวันนี้นะคะครูโบก็ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ